สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอัญญาบอนสีใน EP ที่ 143 EP ลูกไม้กระถางละ 35 3 กระถาง 100 บาท ก็ ตัวนี้คือตู้ที่เราจะนำออกมานำเสนอใน EP ถัดๆไปนะครับ แต่ในส่วนของ EP ของวันนี้ก็ได้จัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือลูกไม้ที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ ลูกไม้ราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ขอชี้แจงค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งแบบเหมาๆแบบโอน 50 บาท แบบเก็บเงินปลายทาง 70 บาท เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถาง ครอบด้วยแก้วพลาสติก แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย ระยะเวลาในการจัดส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1-2 วัน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก 2-4 วัน ภาคใต้ประมาณ 2-4 วัน ทั้งหมดนี้เมื่อได้รับต้นไม้แล้ว ให้ทำการแกะออกจากกล่อง อย่าเพิ่งแกะออกจากแก้วที่ครอบ ให้แกะออกจากแก้วที่ครอบตอนหลัง6 โมงเย็น ต้นไม้จะอยู่ในฟอร์มลักษณะประมาณนี้นะครับ จะสวยแบบนี้ แต่ถ้าท่านแกะออกจากแก้วในตอนกลางวัน โอกาสที่จะเหี่ยวเฉามีค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นควรแกะประมาณหลัง6 โมงเย็น ในช่วงที่อากาศไม่ร้อน และให้ทำการแช่น้ำไว้1 คืน หากต้องการหรือ up size กระถางให้รออีกสัก3 วันเพื่อให้น้องเขาปรับสภาพกับน้ำที่บ้านของท่านก่อน ปรับสภาพกับน้ำและอากาศที่บ้านของท่านก่อน แล้วทำการ up size กระถาง เมื่อ up size กระถางเสร็จแล้ว แช่น้ำไว้สัก1 คืน เพื่อให้วัสดุปลูกดูดน้ำเข้าไปไว้ในตัววัสดุปลูกก่อน ไม่งั้นวัสดุปลูกจะแย่งน้ำจากตัวตุ้มตัวดินเก่าของบอนสีทำให้มีอาการเหี่ยวเฉาได้ มาเริ่มกันในกระถางที่1เลยครับ ลูกไม้กระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท กระถางที่1 กระถางที่2 กระถางที่3 กระถางที่4 กระถางที่5 กระถางที่6 กระถางที่ 7 กระถางที่ 8 กระถางที่ 9 กระถางที่ 10 กระถางที่ 11 กระถางที่ 12 ใครถูกใจต้นไหนหมายเลขอะไรใน EP ที่ 143 นี้ แอดไลน์หรือโทรมาที่ 0876115169 แจ้งหมายเลขและเบอร์โทรได้เลยนะครับ หมายเลข 13 หมายเลข 14 หมายเลข 15 ชอบสีไหนทรงไหนนะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะ หมายเลข 16 แต่ละกระถางแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีต้นแทนนะครับ ท่านต้องเลือกต้นใหม่ หากใครที่เลือกมาแล้วมีลูกค้าท่านอื่นเลือกไปก่อนนะครับ ต้องหาต้นใหม่มาแทนนะครับ ทางเราไม่สามารถหาต้นที่คล้ายๆกันได้นะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเราปลูกหลายต้น แต่มีต้นที่ท่านต้องการหนึ่งต้นก็สามารถบอกเราได้ ถ้าไม่สนใจต้นอื่นครับ สนใจลักษณะสีโดดเด่นที่ท่านต้องการหนึ่งสีเราก็พอสามารถหาให้ได้บ้าง กระถางที่ 17 ครับ กระถางที่ 18 กระถางที่ 19 กระถางที่ 20 กระถางที่ 21 ทั้งหมดนี้เป็นไม้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วครับ เป็นลูกไม้ ข้อดีของลูกไม้คือจะแตกกอแตกหน่อได้รวดเร็วนะถ้าปลูกในกระถางหลายๆต้นแบบนี้แนะนำให้เปลี่ยน แนะนำให้อัพไซส์กระถางขึ้นไปเป็นไซส์กระถางใหญ่นะแต่ถ้าใครอยากจะปลูกกระถางเล็กๆแบบนี้ ลองแยกปลูกไซส์ละกระถางละ1ต้นจะโตเร็ว กระถางที่ 23 ครับ ใครต้องการหน่อของแต่ละต้นนะครับ บางต้นจะสวยไม่เท่ากัน แต่ใครอยากได้หน่อของต้นไหน แนะนำให้แยกต้นนั้นออกไปปลูกที่กระถางอื่นเพียงต้นเดียวครับ จะแตกหน่อได้อย่างรวดเร็ว กระถางที่ 23 ครับ หมายเลข 24 ครับ หมายเลข 25 ครับ หมายเลข 26 ครับ หมายเลข 27 ครับ หมายเลข 28 ครับ หมายเลข 29 ครับ หมายเลข 30 ครับ หมายเลข 31 ครับ หมายเลข 32 ครับ หมายเลข 33 ครับ หมายเลข 34 ครับ สีหวานๆนะครับ กระถางนี้ หมายเลข 35 ครับ หมายเลข 36 ครับ หมายเลข 37 ครับ เน้นย้ำอีกรอบนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อบอนสีไปแล้วนะครับ เมื่อบอนสีไปส่งที่บ้าน อย่าเพิ่งให้แกะออกจากกล่องเพื่อให้น้องโดนแสงนะครับ แต่อย่าเพิ่งแกะออกจากแก้วที่ครอบ ให้แกะหลัง6 โมงเย็นเพื่อให้น้องจะได้ไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็ทำการแช่น้ำไว้1 คืนครับ หากต้องการอัพไซส์กระถางเปลี่ยน ลงกระถางที่ใหญ่ขึ้น ให้น้องเขาปรับกับสภาพอากาศและ สภาพน้ำที่บ้านของท่านก่อนประมาณ3 วัน ค่อยทำการเปลี่ยนกระถาง หลังจากนั้นก็แช่น้ำไว้1 คืนเพื่อให้ วัสดุปลูก ดูดน้ำไว้เต็มที่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาแย่งวัสดุปลูกในกระถางที่เราเคยใส่ไว้ น้องจะได้ไม่เหี่ยวเฉานะครับ นี่คือการดูแลรักษา ข้างต้นสำหรับ บอนที่ย้ายบ้านใหม่ครับ กระถางที่ 37 ครับ กระถางที่ 38 ครับ กระถางที่ 39 ครับ กระถางที่ 40 ครับ สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ เห็นว่ามันจะมีบางต้นที่สวยกว่าปกตินะครับ อยากได้หน่อเร็วๆแนะนำให้ทำการ แยกออกไปปลูกในกระถางเดียวๆต้นเดียวนะครับ เขาจะแตกกอได้เร็วมาก เนื่องจากบอนสีที่เพาะจากเมล็ด จะสามารถแตกหน่อได้อย่างรวดเร็ว เพราะยังไม่ผ่านการขยายพันธุ์เขาต้องรีบขยายพันธุ์นะครับด้วยการแตกหน่อ ส่วนการขยายด้วยดอกนั้นต้องรออีกสักนิดนึงประมาณ 8-9 เดือน ครับแต่ถ้าการแตกหน่อประมาณ 3-4 เดือนก็เริ่มแตกหน่อมาแล้วนะครับ สำหรับลูกไม้บอนสีกระถางที่ 41 ครับ แต่ละกระถางมีด้วยกันหลายต้นครับ แต่ละต้นจะไม่เฉดสีจะไม่เหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูแต่ละหมายเลขนะครับท่านชอบหมายเลขใด จดไว้ก่อนนะครับแล้วก็จดเผื่อไว้ด้วยสัก 3-4 กระถางเผื่อ ซ้ำกับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาก่อน จะได้ไม่เสียเวลากลับไปดูอีกรอบนึง ครับ กระถางที่41ครับ กระถางที่42ครับ กระถางที่43ครับ กระถางที่44ครับ ในหน้าฝนของปีนี้นะครับอัญญาบอนสีก็มีต้นแม่ค่อนข้างที่จะเยอะครับมีทั้งไม้ด่างไม้ป้าย และไม้กัดสีทั่วไปครับทดลอง ผสมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ลุ้นที่แม่อย่างเดียวว่าแม่ตัวไหนให้ลูกสวยเราก็จะเน้นตัวนั้นในการทำพันธุ์ กระถางที่44ครับกระถางที่45ในการทำลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีอัญญาบอนสีจะเน้นการ เฟ้นหา แม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ ซึ่งแม่พันธุ์หนึ่งตัวจะผสมเกสรรวมก็คือหลายๆตัวมาผสมกัน เพื่อให้ได้รู้ว่า เอาเกสรจากไม้สีประเภทไหน ครับมาใส่กับสีประเภทไหนหรือต้นไม้แบบไหน ให้ต้นไม้บอนสีออกมาสวยงามนะครับตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดลองนะครับ ว่าต้นไหนที่เป็นต้นแม่แล้วสวยต้นไหนที่เป็นต้นพ่อแล้วสวย กระถางที่45ครับกระถางที่46การผสมด้วยเกสรรวมก็คือเป็นการสร้าง ความน่าจะเป็นได้มากที่สุดว่าแต่ละตัว ผสมออกมาแล้วเป็นยังไงเนื่องจากว่าบอนสีแต่ละต้นนะครับ จะบานไม่พร้อมกันไม่มีฤดูที่ดอก บอนสีบานนะครับ จะบานทยอยบานไปเรื่อยๆและจะทยอยมีฝักไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่เหมือนการไม้ประเภทอื่นที่มีฤดูที่ดอกบานมีฤดูที่ออกผลนะครับ บอนสีตัวนี้ก็จะมีการออกดอกมาเรื่อยๆมีผสมเรื่อยๆกระถางที่47ครับ บางใบนะครับอาจจะโดนเด็ดไปเนื่องจากว่าถ้ามีหนอนกินเราจะเด็ดทิ้งทันทีเพื่อให้ ใบที่เหลืออยู่เขาตั้งฟอร์มใหม่นะครับ จัดเรียงรูปใบใหม่เขาจะเป็นกอที่สวยงามแต่ถ้าเราทิ้ง ใบที่มี แมลงกินหรือหนอนกินไว้ ก็จะอยู่อย่างนั้นไปอีกบริเวณที่เราไม่ได้เด็ดออกนั้น เขาก็จะงอกขึ้นมาเขาจะไม่มีใบใหม่งอกขึ้นมาทำให้ฟอร์มบริเวณนั้นไม่สวยงาม กระถางที่48ครับ กระถางที่49ครับ กระถางที่50ครับ กระถางที่51ครับ กระถางที่ 52 ครับ กระถางที่ 53 ครับ กระถางที่ 54 ครับ กระถางที่ 55 ครับ กระถางที่ 56 ครับ กระถางที่ 57 ครับ กระถางที่ 58 ครับ กระถางที่ 59 ครับ การแยกหน่อนะครับ ควรให้ลูกหน่อมีประมาณ 2-3 ใบนะครับ แล้วค่อยแยกออกมา พอ 2-3 ใบ หมายถึงว่าเขาสามารถหาอาหารเลี้ยงตัวเองได้แบบไม่เหี่ยวเฉาไม่สะดุดนะครับ ให้ตัดติ่ง ให้เขามีหัวค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เพื่อให้เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้ และก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แตกหน่อได้อย่างรวดเร็ว อย่าตัดในลักษณะที่ว่าเหลือรากนิดเดียวนะครับ เพราะเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆการตัดจอม ไม่ใช่การแยกหน่อ กระถางที่ 59 ครับ กระถางที่ 60 ครับ กระถางที่ 61 ครับ กระถางที่ 62 ครับ ทั้งหมดในคลิปนี้ครับ เป็นไม้กระถาง 4 นิ้ว เป็นลูกไม้ที่อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ราคา 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท ค่าจัดส่งแบบโอน 50 บาท แบบเก็บเงินปลายทาง 70 บาท จัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย กระถางที่ 63 ครับ กระถางที่ 64 ครับ กระถางที่ 65 ครับ กระถางที่ 66 ครับ กระถางที่ 67 ครับ กระถางที่ 68 ครับ กระถางที่ 69 ครับ ใครชอบหมายเลขอะไรนะครับ จดไว้แล้วก็เลือกเผื่อไว้สัก 3 ถึง 4 ต้นนะครับ หาก EP นี้ได้ไม่ครบ สามารถย้อนกลับไปเลือก EP ที่ 140 ได้นะครับ หรือจะรอ 144 ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ต้องโทรมาจองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งเลือกต้นที่ท่านเลือกไปแล้ว ท่านก็ต้องเลือกต้นอื่นมาเพิ่มมาแทนนะครับ หรือไม่อยากจะโทรซ้ำหลายรอบนะครับ ก็แอดไลน์ก็ได้ หรือเลือกสำรองไว้ก็ได้นะครับ โทรหรือแอดไลน์มาที่ 0876115169 ครับ สามารถสื่อสารได้ตลอด แต่บางครั้งบางช่วงเวลาที่พ่อค้าทำการอัดคลิปอยู่นี้อาจจะไม่ได้รับสายนะครับ หมายเลข 69 ครับ หมายเลข 70 ครับ หมายเลข 71 ครับ หมายเลข 72 ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิป EP ที่ 143 นะครับ เราก็ขอปิดท้ายกันด้วยหมายเลขที่ 72 ครับ ซึ่งทุกคลิปที่มีการขายลูกไม้ จะขายทั้งหมด 6 ถาดหรือ 72 ต้นนะครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0876115169 เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ท่านสามารถเซฟเบอร์นี้ลงเครื่องท่านได้ในสมุดโทรศัพท์นะครับ แล้วไลน์ก็จะเด้งอัตโนมัติ หรือสามารถโทรมาหาเราให้เราทำการแอดไลน์กลับไปได้นะครับ สำหรับวันนี้อัญญาบอนสี สวัสดีครับ